สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำในเรื่องของยาคุมสำหรับคนเป็นสิวนะคะ บางคนเนี่ยเอ่อเป็นสิวแต่ก็ไม่ได้แบบไม่จำเป็นต้องกินยาคุม แต่บางคนเนี่ยคือเป็นเยอะมากนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าฮอร์โมนหรือหน้าเนี่ยมันมาก แล้วก็เอาไม่อยู่ละ วิธีรักษาทั่วไปเอาไม่อยู่ แล้วเป็นคนที่ผิวมันมากๆ อันเนี้ยจะต้องแนะนำว่าอาจจะบางคนอาจจะต้องรักษาด้วยการทานยาคุมนะคะ ซึ่งปกติเนี่ยแพทย์หรือเภสัชก็จะเป็นคนแนะนำเนาะ แต่ก็มันจะมีบางคำถามที่ถามเข้ามาแล้วตัวไหนเป็นยังไงอะไรเงี้ย วันนี้ก็จะมาสรุปคร่าวๆนะคะว่าเป็นกลุ่มไหนที่แนะนำ แต่ว่าส่วนว่าจะเหมาะกับใครแบบไหน อันนี้แนะนำไปปรึกษาแพทย์หรือเภสัชอีกทีนึงนะคะ กลุ่มของการใช้ยาคุมลดสิวเนี่ย ส่วนใหญ่จะใช้ในเรื่องของการลดฮอร์โมนเพศชายนะคะ คือบางคนที่หน้ามันมากๆเนี่ยคือเกิดจากฮอร์โมนพวกแอนโดรเจนเนี่ยมันสูง การกินยาคุมเนี่ยก็จะไปปรับลดฮอร์โมนตัวนี้นะคะ ก็ไปเพิ่มฮอร์โมนเพศหญิงแทน ซึ่งตัวหลักๆเลยที่ฮอร์โมนสูงๆเลยอ่ะ หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินก็จะเป็นพวกนี้นะคะ อ่า แต่อาจจะไม่ได้พูด <laughs> อ่า เดี๋ยวเอามาให้ดูเนาะ ก็จะเป็นพวกนี้นะคะ อันนี้ฮอร์โมนจะใกล้ๆกันหมดนะคะ กินตัวไหนก็แล้วแต่เราสะดวก แล้วก็แนะนำว่าให้ลองปรึกษาแพทย์กับเภสัชดูก่อนว่าความเหมาะสมกับตัวเองเนี่ยมันเหมาะไหม แต่อันนี้คือหลักการหลักปกตินะคะ ที่จะใช้แนะนำเนาะ ส่วนอีกกลุ่มนึงที่จะเริ่มเอามาใช้นะคะ คือมันจะช่วยในเรื่องของการลดบวมน้ำได้ด้วยนะคะ คือบางคนยาคุมบางตัวเนี่ยอาจจะทำให้เพิ่มความอยากอาหารหรือเพิ่มการบวมน้ำอะไรแบบเนี้ย กลุ่มใหม่ๆที่เริ่มออกมาก็จะมีพวกกลุ่มนี้นะคะ ยัสมิน จัสติมา อะไรเงี้ย เมโลเดีย อะไรเงี้ย แล้วก็ตัวนี้ก็จะช่วยนะคะ อย่างยาสเงี้ย ก็คือจะช่วยในเรื่องของการคุมมันนะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของการลดบวมหรือปวดประจำเดือนอะไรพวกเนี้ย กลุ่มพวกนี้ก็คือสามารถช่วยได้ จริงๆอีกหลายตัวก็สามารถช่วยได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าแค่พวกนี้จะเป็นลักษณะเด่นนิดนึงว่ามันจะช่วยในเรื่องของการเพิ่มฮอร์โมนเพศหญิงนะคะ ลดแอนโดรเจน ลดฮอร์โมนเพศชายลงไปเองนั่นเอง แล้วก็บางกลุ่มบางตัวเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการลดการบวมน้ำนะคะ แล้วก็ไม่ทำให้หน้ามันเกินไปเนาะ ถ้าไงก็ลองดูนะคะว่าที่เราทานอยู่อ่ะมันเอ่อมันเป็นกลุ่มไหนแล้วมันจะช่วยได้ไหมนะคะ หรือถ้าบางคนเนี่ยยังไม่เคยกินยาคุมเลย ก็แล้วสิวมันเยอะมากนะคะ คือสิวในที่นี้ต้องดูด้วยว่าเราเป็นคนหน้ามันมากๆหรือเปล่า ถ้าหน้ามันมากๆเนี่ยแนะนำให้กินพวกกลุ่มยาคุม ถ้าสมมติว่ารักษาด้วยวิธีปกติแล้วนะคะ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยอันนี้ก็อย่างที่บอกเหมือนเดิมแพทย์และเภสัชจะเป็นคนแนะนำเนาะว่าควรจะกินแล้วล่ะยาคุมอะไรเงี้ย แต่ผู้ชายก็อาจจะใช้วิธีรักษาที่ต่างออกไปนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่กลุ่มพวกนี้ก็จะเป็นที่ผู้หญิงใช้มากกว่านะ ก็จะเหมาะกว่านะคะ ถ้าไงฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับการเลือกยาคุมเพื่อใช้ในการลดสิวค่ะ สวัสดีค่ะ